IR Plus AGM คือแอปพลิเคชันการประชุมผู้ถือหุ้นทางอิเล็กทรอนิกส์บนอุปกรณ์เคลื่อนที่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถเข้าร่วมประชุมได้ การติดตั้งแอปพลิเคชัน เริ่มต้นการใช้งานแอปพลิเคชัน IR Plus AGM ผู้ถือหุ้นสามารถเข้าใช้งานระบบการเข้าร่วมประชุมผู้ถือหุ้นทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยค้นหาแอปพลิเคชันชื่อ IR Plus AGM และสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางอุปกรณ์สมาร์ทโฟน ซึ่งรองรับได้ทั้งระบบ iOS และ Android ผ่านทาง App Store หรือ Play Store ได้ทันที หลังจากติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว สามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมประชุมได้ดังนี้ โดยแอปพลิเคชัน IR Plus AGM แบ่งการใช้งานระบบเข้าร่วมประชุมสามัญผู้ถือหุ้นทางอิเล็กทรอนิกส์ไว้ สาม ประเภทดังนี้ ประเภทที่ หนึ่ง ผู้ถือหุ้นเข้าร่วมประชุมด้วยตนเอง ประเภทที่ สอง ผู้ถือหุ้นที่รับมอบฉันทะ โดยผู้ถือหุ้นเป็นผู้ดำเนินการให้ Proxy from Holder ประเภทที่ สาม ผู้ถือหุ้นที่รับมอบฉันทะ โดยผู้รับมอบฉันทะดำเนินการเองทั้งหมด Proxy from Direct การเข้าใช้งานประเภทที่ หนึ่ง ผู้ถือหุ้นเข้าร่วมประชุมด้วยตนเอง มีขั้นตอนการเข้าใช้งานดังนี้ หนึ่ง เลือกรายชื่อบริษัทจดทะเบียนที่ต้องการเข้าร่วมประชุม สอง สแกนบาร์โค้ดบนหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น หรือกรอกเลขบัตรประชาชนเพื่อดำเนินการเข้าสู่ระบบ สาม อ่านข้อตกลงใช้งานและบริการ จากนั้นกดยอมรับ สี่ กรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อยืนยันตัวตน ได้แก่ กรอกเลขบัตรประชาชนหรือเลขพาสปอร์ต เบอร์โทรศัพท์มือถือ และอีเมล ห้า ถ่ายภาพบัตรประชาชน และถ่ายภาพผู้ถือหุ้นถือบัตรประชาชน หก เมื่อผู้ถือหุ้นดำเนินการขั้นตอนยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ระบบจะส่งข้อความรหัส โอ ที พี ให้กรอก เพื่อรอขั้นตอนการอนุมัติ เจ็ด ระบบแจ้งผลการตรวจสอบยืนยันตัวตนสำเร็จ แปด ผู้ถือหุ้นตั้งรหัสพินโค้ดเพื่อเข้าใช้งานในวันประชุมผู้ถือหุ้น ในกรณียืนยันตัวตนไม่สำเร็จ ระบบจะส่งข้อความพร้อมเหตุผล เพื่อให้ดำเนินการใหม่อีกครั้ง การเข้าใช้งานประเภทที่ สอง ผู้ถือหุ้นที่รับมอบฉันทะ โดยผู้ถือหุ้นเป็นผู้ดำเนินการให้ Proxy from Holder ผู้ถือหุ้นเข้าที่แอปพลิเคชัน IR Plus AGM ในเมนู Shareholder เพื่อยืนยันการมอบฉันทะก่อน ดังนี้ หนึ่ง เลือกรายชื่อบริษัทจดทะเบียนที่ต้องการเข้าร่วมประชุม สอง สแกนบาร์โค้ดบนหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น หรือกรอกเลขบัตรประชาชนเพื่อดำเนินการเข้าสู่ระบบ สาม อ่านข้อตกลงการใช้งานและบริการ จากนั้นกดยอมรับ สี่ ผู้ถือหุ้นกรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อยืนยันตัวตนได้แก่ กรอกหมายเลขบัตรประชาชนหรือเลขพาสปอร์ต เบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมล ห้า กรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้รับมอบฉันทะ ได้แก่ ชื่อ นามสกุล เลขบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์มือถือ และอีเมล หก อัปโหลดเอกสารมอบฉันทะ เจ็ด ใส่รหัสพินโค้ด แปด ระบบแจ้งผลการตรวจสอบยืนยันมอบฉันทะสำเร็จ หลังจากที่ผู้รับมอบฉันทะได้รับอีเมลยืนยันการมอบฉันทะเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผู้รับมอบฉันทะเข้าสู่แอปพลิเคชัน IR Plus AGM ในเมนู Proxy from Holder ดังนี้ หนึ่ง เลือกรายชื่อบริษัทจดทะเบียนที่ต้องการเข้าร่วมประชุม สอง ผู้รับมอบฉันทะกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของตนเอง สาม อ่านข้อตกลงการใช้งานและบริการ จากนั้นกดยอมรับ สี่ อัปโหลดเอกสารสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบฉันทะ ห้า ระบบส่งข้อความรหัส โอ ที พี ให้กรอกเพื่อยืนยันตัวตนของผู้รับมอบฉันทะ หก ระบบแจ้งผลการมอบฉันทะสำเร็จ เจ็ด ผู้รับมอบฉันทะตั้งรหัสพินโค้ดเพื่อเข้าใช้งานในวันประชุมผู้ถือหุ้น ในกรณียืนยันตัวตนไม่สำเร็จ ระบบจะส่งข้อความพร้อมเหตุผลเพื่อให้ดำเนินการใหม่อีกครั้ง การเข้าใช้งานประเภทที่ สาม ผู้ถือหุ้นที่รับมอบฉันทะ โดยผู้รับมอบฉันทะดำเนินการเองทั้งหมด Proxy from Direct ผู้รับมอบฉันทะสามารถดำเนินการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วยตนเอง โดยมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ผู้รับมอบฉันทะเข้าสู่แอปพลิเคชัน IR Plus AGM ในเมนู Proxy from Direct สอง เลือกรายชื่อบริษัทจดทะเบียนที่ต้องการเข้าร่วมประชุม สาม กรอกเลขบัตรประชาชนของผู้ถือหุ้นเพื่อล็อกอินเข้าใช้งาน สี่ อ่านข้อตกลงการใช้งานและบริการ จากนั้นกดยอมรับ ห้า ผู้รับมอบฉันทะกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วน หก จากนั้นอัปโหลดเอกสารสำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบฉันทะพร้อมลายเซ็น เจ็ด อัปโหลดเอกสารสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบฉันทะพร้อมลายเซ็น และในกรณีต้องการโหวตล่วงหน้า กรุณาอัปโหลดเอกสารการโหวตในแต่ละวาระ แปด ระบบส่งข้อความรหัส โอ ที พี ให้กรอกเพื่อยืนยันการมอบฉันทะ ระบบแจ้งผลการตรวจสอบยืนยันตัวตนสำเร็จ เก้า ผู้รับมอบฉันทะตั้งรหัส พินโค้ด เพื่อเข้าใช้งานในวันประชุมผู้ถือหุ้น ในกรณียืนยันตัวตนไม่สำเร็จ ระบบจะส่งข้อความพร้อมเหตุผล เพื่อให้ดำเนินการใหม่อีกครั้ง วันประชุมผู้ถือหุ้น ในวันประชุม ผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะเข้าสู่แอปพลิเคชัน IR Plus AGM จากนั้นเลือกรายชื่อบริษัทจดทะเบียนที่ต้องการเข้าร่วมประชุม โดยกรณีผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมด้วยตนเอง สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วยการสแกนบาร์โค้ด รหัสพินโค้ด หรือเลขบัตรประชาชน หรือในกรณีเป็นผู้รับมอบฉันทะ ให้ใส่รหัสพินโค้ด และกดปุ่ม Register เพื่อเข้าสู่การประชุมผู้ถือหุ้นทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ทันที ขั้นตอนการถามคำถาม ในวันประชุม ท่านสามารถพิมพ์คำถาม โดยเลือกที่เครื่องหมายคำถาม ซึ่งแสดงอยู่ในทุกวาระ หรือสามารถเลือกที่รูปไมโครโฟน เพื่อสอบถามในรูปแบบวิดีโอคอล โดยพิมพ์คำถามที่ต้องการถาม จากนั้นรอการอนุมัติจากเจ้าหน้าที่ เพื่อเตรียมซักถามในที่ประชุมต่อไป